ทัศนะรายการศึก ONE ลุมพินีครับสัปดาห์ที่หนึ่งสองสี่ครับคืนนี้ครับสิบสองกันยายน ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับชอบเหมือนกันตามไป คู่สามเนี่ยก็ต้องไปญี่ปุ่นแหละตัวนี้นี่หมัดคมใช้ได้เลยเตะซ้ายต่อยซ้ายคมแม่นนะครับน่าจะผ่านได้ น้องแอมนะครับยังไงก็ความเป็นมวยดีกว่านะครับก็น่าจะผ่านได้เช่นเดียวกันนะครับ เจ้า ฉง หยางนะครับคนนี้รู้สึกว่าจะเคยเอาชนะเสกสรรอขวัญเมืองด้วยเมื่อหลายปีก่อนหมัดหนักตามไปนะครับ ลามาสนอฟครับ ยังไงก็ดูดีกว่าถึงแม้จะหยุดนานเป็นปีนะครับอาวุธมวยความหลากหลายความเร็วกระดูกประสบการณ์นะครับในวันเนี่ยดูดีกว่าเดินชนตามไปนะครับ เด็ดสอโชคมีชัยกับสี่พลังเนี่ยเด็ดชื่อเดิมเขาอะไรนะ ผมจำไม่ได้แบบนะผมคิดก่อน อะไรนะจงสนั่นสิทธนายเค ต่อยอยู่มวยดีวิถีไทย ต่อยอยู่จิตเมืองนนท์นะครับเตะหนักต่อยแรงสู้ดี หมัดหนักนะครับ นวมเล็กน่าจะได้เปรียบ จัดไปที่เด็ดสอโชคมีชัย ก้องโพชัยพญาคุดโอ้โหพญาคุดอาวุธครบเครื่องหลากหลายมากคมทุกดอกทุกทุกอย่างนะครับ อยู่ดูดีกว่าก้องโพชัยนักชกจากสปป.ลาว ก้องบุรพายอดอุดรครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เนี่ยผมดูก้องบุรพาหนักแรงกว่านะครับครบเครื่องกว่า นะครับ ยอดกุมารล่าสุดแพ้โตโยต้าวันนั้นนี่ก็สู้ดีนะแต่ว่าผมดูอาวุธ จะน้อยกว่าก้องบุรพานะครับอเล็กกับคีริวครับโอ้โหใหญ่กว่าเยอะเลยอเล็กนะครับยังไงก็ต้องตาม ดูว่าหมัดศอกโดยเฉพาะศอกวันนี้นี่น่าจะเฉือนคีริวแหกแน่นอนนะครับจัดไปที่อเล็ก แมมมอสสอสลาชีพเอมุยคู่นี้ผมในใจลึกๆผมแอบหวั่นนะ หวั่นตรงที่ว่าถ้าเกิดแมมมอสเอาไม่ลงเนี่ย เบียดมากยกนี่เอมุยตัวนี้ทน นะครับเป็นนักชกเมียนมาที่ถือว่าอึดถึกทน แต่ว่าฟอร์มหลังของแมมมอสก็ดูดีเหลือเกินนะครับยิ่งชกยิ่งเก่ง ยิ่งชกยิ่งพัฒนานะครับก็เลยดูว่า เอานะ ชอบแต่ไม่มากเท่าไหร่เอียงไปฝั่งแมมมอสนะครับดูว่าความหลากหลายช่วงหลังอาวุธนี่เยอะไม่ได้มีแต่เข่าอย่างเดียวแล้วก็หมัดคมด้วยล่าสุดต่อยฤทธิเดชหลับเลย นะขอให้ได้แบบนั้นอีกไฟหนึ่ง ส่วนคู่เอกครับโอ้โหคู่นี้บางทีก็เลือกยากนะพอมาคิดดูแล้วนี่โอ้โหมันมันออกได้หลายมุมนะครับ สุริยเล็กหมัดหนัก นะครับแต่ว่า ทรงมวยของเดโชเนี่ยไม่ได้เป็นมวยถอย ที่ผ่านมาเนี่ยสุริยเล็กเจอคู่ชกที่ถอยแล้วก็ สุริยเล็กก็เดินถอยได้แต่เดโชเนี่ย เดินแน่ผมเชื่อว่าเขาไม่ถอยวันนี้และอาวุธเขาไม่ได้มีแต่เข่ามีเตะมีถีบ มีหมัดมีศอกและที่สำคัญใหญ่กว่าชัดเจนนะครับ แล้วก็เชื่อว่าร่างกายดีกว่าด้วย ก็เลยออกไปที่เดโชแต่อย่าโดนนะโดนก็หล่นได้เพราะอย่างที่เราเห็นสุริยันเล็กนี่ประเภทขอหมัดเดียว แต่ ออกมวยตัวใหญ่แล้วกันชอบเดโชนะครับอ่ะวงกลมไว้ให้ละสามตัวตรงของผมวันนี้นะครับตัวแรกผมชอบพญาครุฑ ตัวที่สองอเล็กนะครับอีกคนนึงนี่เอาไปที่ ลามาซานอฟแล้วกันนะครับลามาซานอฟพญาครุฑอเล็ก นะอ่ะใส่ใครไปอีกคนหนึ่งถ้าอยากได้ตัวที่สี่ตัวที่สี่ญี่ปุ่นนะ ฮิคารุนะครับอ่ะประมาณนี้ครับรวยๆเฮงๆทุกท่านสวัสดีครับ